โอ้ ย่างเอา ย่างเอาเลย โอ้โห โอ้โห ทุกย่างก้าวของการเดินทางครับพี่น้อง ไปหาเห็ดครับพี่น้อง เกี่ยวดู อ๋อ ก็ของละที่ได้บ่ ไปครับ ไปครับ ครับ พี่น้อง การเดินทางต้องลำบากนะครับ ชีวิตบ่เรียบง่ายนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอาไปหาเห็ดนะครับ ขึ้นหลังภูนะครับ เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆครับพี่น้อง ไป ย่านแม่นอยู่ครับ นี่ครับ เอามาฮอดป่าแล้วครับ เอาสิพากันขึ้นไปหาเห็ดเผาะนะครับ เพราะว่าสังเกตมาแล้วครับ เห็ดดอกบ่ค่อยออก ขึ้นไปหาเห็ดเผาะนะครับ นี่ครับ นายพรานเก่งครับ นะครับ นายพรานไส้ครับ พูดครับ บักสองมันไปก่อนแล้วครับ ไปครับพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งอยู่หลังภูพุ้นแหละ รวบรัดตัดตอนไปเลยครับ บรรยากาศทางภูครับพี่น้อง ครับ นายพรานไปเร็วขนาดครับผม แล้วพี่น้อง นี่ครับ ความชันครับ ขึ้นภูครับ นี่ครับ เอกครับ ไชยชนะครับ เริ่มหอบ เริ่มเสียงคัดแล้วครับ ไปครับ ไปทางหน้าอีกครับ ในที่สุดก็มาฮอดป่าเห็ดแล้วครับพี่น้อง
มีดสิบาดมือเว้ย
โอ้ นี่เด้ นี่ซากเก่ามันน่ะ
นี่เอาไว้เคลียร์เนาะ
โอ้ ย่านเยอะเลยดิ ดีมันมีสายร้อน โอ้ มันยังอ่อนๆ โอ้ แตกเลยเมื่อกี้นี่
เป็นนูนไอ้เนาะ
โอ้ เสียดายแตกเลยเมื่อกี้นี่ พี่น้อง ความฟ้าวครับ
ความฟ้าวครับ
โอ้ อันห้านี่บ่ปากเลยครับนี่ ความฟ้าวครับ โอ้ ย่างเอา ย่างเอาเลย โอ้โห
ความฟ้าวครับ ความฟ้าวครับ นี่แม่บอกใส่ อัน เอาเฮ้อขึ้น เฮ้อขึ้น
โอ้ กลิ่นอันนี้ แตกแล้วกลิ่นหอมเนาะ
เออ เฮ้อขึ้น เฮ้อขึ้น
ดิ
โอ้เก่าอีกแล้ว
โอ้ยยังน้อย
นี่เห็นบ่นี่
โอ้โห
ๆนี่นะ
โอ้ขาวๆ
โอ้โห
โอ้ยังน้อยๆโบเป้
โอ้คันเอามามืออื่นพอดี
โอ้นี่ดิ โอ้มันอยู่ลึกอยู่ตัว
หือออกหือออกน้ำปลาหยา
นี่
โอ้
โอ้มันอยู่ลึกแตกอะไรเก่ง
โอ้ แตกแล้วมันอ่อน
บ่หยา
มันอ่อน
หือออก
มันอ่อน ถ้ามันบ่อ่อนในการเลย พี่น้องเราจะปะครับ พวกห้ามันสิพวกห้ามันสิย่างเอาแล้วเฮาครับนี่
โอ้เห็นแล้วโม
พูดไปหามันพูด โอ้มันมีทั่วไปว่ะ มันมีกระจายแล้ว เดี๋ยวครับ
ไป
มองไหนเรามอง
ไม่กระตาค่ะ
มันออกทั่วแล้วกูว่านี่ ฉันมองเก็บขยะมันอยู่ออกบ่
มันออกทั่วแหละมันไปหาหมู่ทางเมื่อทางนี้คน
เอาใส่ไปใส่ ไปแล้ว
มันจะทางเมื่อ
ป่าปืนมาครับแถวนี้ครับมึงครับ ป่าปืนมาเลยครับน้องครับพันละวันเลยครับ ไปครับเดี๋ยวผมหาเห็ดก่อนนะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับเดินทางต่อ หมูไหม โอ้ยันมองน้ำตกใหญ่เลยนี่ คือเขาแยกมา เขาบริขึ้นเขาบริย่างขึ้นครับเขาบริย่างขึ้นกระตาขาดเขาไปมาพี่ก่อน ขึ้นมา มึงครับคมสันครับ โอเค ไปครับไปต่อครับ ต่อครับพี่น้อง ทีมงานแบบ มั่วๆเดาๆไป แวนบักไส้ พี่น้องครับเขามาหาเห็ดครับก็เห็นบรรยากาศนี่ครับ น้ำตกสายพงประกอบครับ ทีมงานหาเห็ดอยู่ครับอยู่ในครับ ก็ไม่ได้ลายนะครับเห็ดเพาะครับ เดี๋ยว ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จากนี้เป็น บรรยากาศนะครับ มี360 องศาครับ นี่ครับทีมงานครับ วันนี้น้ำมา ท่วมดังไป ครับเดินทางต่อครับพี่น้อง นี่ครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มาได้เห็ดเพาะได้เอาเห็ดขาวครับ ตอนเก็บเห็ดเพาะนะบริไทยเอานะ ยันบริทานพวกนี้ ครับเห็ดขาวครับ ตอนไปคือเห็นหากออกวะ
บ่สนใจ
เนาะ มาจอดโซ่พอดีนะครับมองกัน ตะลุมตุ้มแฉงครับพี่น้อง ขี่สร้างครับขี่สร้าง ครับเบิ่งในพานแอนครับยกมาโซ่ด้วยแอน มึงในลายทำไร มาช่วงเที่ยงครับพี่น้อง โอ้นี่ครับในโลนึงครับนี่ครับเฮ็ดพอครับ ผมไม่ได้ลายแล้วครับ นี่ครับผมก็ไม่ได้ลายแล้วครับแตกมาละ ประมาณโลนึงเลยครับ ไปครับ ของไซสนะเลย บ่ได้ครับของไซนะครับพี่น้อง นี่ครับนำตะการครับนะครับกลับบ้านครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ